ยุคทองยุคใหม่ ความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาค่ะ และมาพร้อมกับผู้นำหญิงคนใหม่ด้วยนะคะ ซานาเอะ ทาคาอิจิค่ะ ซึ่งล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐได้เดินทางไปเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ และไปจับมือกันนะคะ ประกาศให้โลกได้รู้ว่านี่แหละค่ะ พันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และทรัมป์ยังหยอดคำหวานด้วยนะคะว่าพร้อมช่วยเหลือญี่ปุ่นในทุกทางค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเดินทางเยือนกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้นับว่าเป็นการเยือนญี่ปุ่นครั้งแรก นับตั้งแต่ทรัมป์กลับมาดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐสมัยที่สอง หรือว่ายุคของทรัมป์ สองจุดศูนย์ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ และในครั้งนี้นะคะ ทรัมป์ยังได้เข้าเฝ้า สมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะและใช้โอกาสนี้นะคะ กล่าวยกย่องพระองค์ว่าทรงเป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งความเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้ทรัมป์นะคะได้กลายเป็นผู้นำต่างชาติคนแรกที่เข้าเฝ้าสมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะหลังจากขึ้นครองราชย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ และภายในวันเดียวกันนี้ค่ะ ประธานาธิบดีทรัมป์นะคะได้พบปะกับนางซานาเอะ ทาคาอิจิ นายกรัฐมนตรีหญิงคนใหม่ของญี่ปุ่นค่ะ ที่เพิ่งรับตำแหน่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะและบรรยากาศในการพบปะกันของผู้นำทั้งสองชาติครั้งนี้เป็นไปด้วยความชื่นมื่น และยังมีความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ นั่นคือการร่วมมือเรื่องของแร่หายาก ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ทรัมป์และทาคาอิจิ หรือว่าในนามของสหรัฐและญี่ปุ่น ทั้งสองฝ่ายนะคะ ได้ลงนามในเอกสารด้านการค้าและแร่ธาตุสำคัญ หรือว่า Critical Minerals ซึ่งเป็นการสานต่อข้อตกลงทางการค้าที่เคยมีการเจรจาเอาไว้ภายใต้รัฐบาลชุดก่อน หรือว่ายุคของชิเงรุอิชิบะ ก่อนที่จะลาออกจากตำแหน่งค่ะ ซึ่งความร่วมมือครั้งนี้นะคะ มีสาระสำคัญตั้งแต่ด้านภาษี การขนส่งและการลงทุน รวมถึงคำมั่นว่าญี่ปุ่นนั้นจะจัดสรรเงินลงทุนมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐในโครงการของสหรัฐด้วย อย่างไรก็ตามค่ะ สื่อรายงานนะคะบอกว่าเอกสารจากทำเนียบขาวระบุว่าข้อตกลงดังกล่าวนั้นยังไม่มีรายละเอียดชัดเจนค่ะ เนื้อหาด้านการค้าระบุเพียงแค่ว่าทั้งสองชาตินั้นรับทราบด้วยความพึงพอใจถึงความคืบหน้าอย่างรวดเร็ว และยืนยันพันธสัญญาอันแน่วแน่ในการดำเนินการตามข้อตกลงทางการค้า ส่วนข้อตกลงแร่ธาตุสำคัญมีเพียงการให้คำมั่นนะคะว่าจะร่วมมือกันด้านการอนุญาต การจัดหาเงินทุน และจัดทำแผนที่แหล่งแร่ โดยที่ยังคงไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะเรื่องของปริมาณ หรือว่าระยะเวลาดำเนินการค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ สิ่งที่ประจักษ์ชัดเจนมากๆนะคะ ก็คือท่าทีของประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะ ชื่นชมแล้วก็ยกย่องผู้นำหญิงคนใหม่ของญี่ปุ่นนะคะ ซานาเอะ ทาคาอิจิ ในเรื่องการทำแผนเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมอย่างจริงจัง แล้วก็มั่นใจเลยนะคะว่าสหรัฐและญี่ปุ่นนั้นได้ก้าวข้ามความขัดแย้งทางการค้าที่ผ่านมา และกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของความร่วมมือทางเศรษฐกิจค่ะ ทรัมป์กล่าวนะคะบอกว่าเขาอยากจะบอกว่าทุกครั้งที่คุณมีคำถาม มีข้อสงสัย หรือความต้องการช่วยเหลือใดๆจากสหรัฐ เราจะอยู่เคียงข้างญี่ปุ่นเสมอ เราคือพันธมิตรในระดับที่แข็งแกร่งที่สุด เราจะมีการค้าร่วมกันอย่างยิ่งใหญ่กว่าที่เคย และทรัมป์เชื่อนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นนั้นจะยิ่งแน่นแฟ้นกว่าที่เคยมีมาค่ะ สื่อรายงานด้วยนะคะว่าการพบกันครั้งนี้เน้นบรรยากาศมิตรภาพมากกว่าการเจรจาเชิงเทคนิคค่ะ ขณะที่นายกของญี่ปุ่นนะคะ ทาคาอิจิเองก็กล่าวว่า ตัวเธอนั้นจะเสนอชื่อทรัมป์เข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพค่ะ เพื่อเป็นการยกย่องบทบาทด้านการทูตของทรัมป์ ส่วนทรัมป์เองนะคะก็ได้มอบหมวกกอล์ฟลายปักคำว่า Japan is back สีทองให้กับทาคาอิจิเป็นที่ระลึกด้วยค่ะส่วนทาคาอิจิเองก็มอบพัตเตอร์และถุงกอล์ฟนะคะ ซึ่งลงนามโดยฮิเดกิ มัตสึยามะ แชมป์เดอะมาสเตอร์ ให้กับทรัมป์นะคะ เป็นของขวัญเชิงสัญลักษณ์ค่ะ และนอกจากนี้ผู้นำของสหรัฐนะคะยังกล่าวชื่นชม ความสัมพันธ์ระหว่างทาคาอิจิ กับอดีตนายกชินโซอาเบะค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นพันธมิตรคนสำคัญของสหรัฐนะคะ แต่ว่าโดนลอบสังหารไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ทรัมป์นั้นเยินยอผู้นำหญิงของญี่ปุ่นคนนี้เลยนะคะ บอกว่าเธอนั้นจะเป็นหนึ่งในนายกที่ยอดเยี่ยมที่สุดของญี่ปุ่นเลยทีเดียวค่ะ ขณะที่ทาคาอิจิ นายกของญี่ปุ่นก็บอกนะคะว่า ญี่ปุ่นและสหรัฐนั้นได้พัฒนาเป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ เราจะมีส่วนร่วมกันในการสร้างสันติภาพและเสถียรภาพของโลก ในฐานะผู้นำเธอจะทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อทำให้ญี่ปุ่นนั้นเป็นประเทศมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะ การจับมือกันครั้งนี้นะคะ ระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐในเรื่องของแร่หายาก ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นความตั้งใจของโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐค่ะ หลังจากที่เจอแรงกดดันนะคะ เมื่อจีนมีการจำกัดการส่งออกแร่หายาก และก่อนหน้านี้ก็ไปตระเวนนะคะ ลงนามจับมือมากับหลายชาติ ทั้งออสเตรเลียแล้วก็ชาติอาเซียนด้วยค่ะ แร่หายากได้กลายเป็นประเด็นร้อนสำหรับเวทีการค้าโลกในช่วงเวลานี้ค่ะ หลังจากที่ทางการจีนนะคะ ได้จำกัดและคุมเข้มการส่งออกแร่หายาก ซึ่งถือว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมขั้นสูงและเทคโนโลยี และไปกระทบกับสหรัฐอเมริกาโดยตรงค่ะ เพราะว่าจำเป็นต้องใช้นะคะในการผลิตสินค้าสำคัญ และความเคลื่อนไหวดังกล่าวเองก็ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเกมสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีน หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ขึ้นภาษีการค้าไปยังจีนอย่างหนักหน่วงในช่วงเวลาที่ผ่านมา และในครั้งนี้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญก็มองว่าจีนนั้นอาจจะอยู่ในจุดที่ถือไพ่เหนือกว่าค่ะ เพราะว่าจีนนั้นเป็นเจ้าแห่งแร่หายากนะคะ ทั้งในแง่ของเทคโนโลยีการผลิตและปริมาณสำรองด้วย ซึ่งจีนครองส่วนแบ่งตลาดมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกนี้ค่ะ และเมื่อจีนผูกขาด สหรัฐก็ต้องหาทางรอดค่ะ หาผู้ผลิตใหม่ๆ หา supply chain ใหม่ๆ รวมถึงครั้งนี้ความร่วมมือระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ในการลงนามเอกสารที่ชื่อว่า Framework Agreement on Critical Mineral สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะคะว่าเอกสารนี้ระบุเอาไว้ค่ะว่าทั้งสองรัฐบาลนั้นจะทำงานร่วมกันเพื่อหนุนการจัดหาและการแปรรูปวัตถุดิบแร่ธาตุหายากที่จำเป็นต่ออุตสาหกรรมในประเทศของทั้งสหรัฐและญี่ปุ่นค่ะ มีการกำหนดกรอบความร่วมมือกว้างครอบคลุมหลายด้านนะคะ ตั้งแต่การสนับสนุนการเงิน มาตรการทางการค้า การสำรองวัตถุดิบเชิงยุทธศาสตร์ ไปจนถึงการร่วมลงทุนในโครงการใหม่ แล้วก็ระบุสินค้าหลักที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างเช่น แม่เหล็ก แบตเตอรี่ ตัวเร่งปฏิกิริยา และวัสดุออปติคอล โดยทั้งนี้นะคะ ตามเอกสารระบุว่าเป้าหมายของผู้ร่วมลงนาม คือการเสริมสร้างความยืดหยุ่น และความมั่นคงของห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญ และแร่ธาตุหายากค่ะ ทั้งในขั้นตอนของการทำเหมือง การแยก การแปรรูป และภายใน หก เดือนหลังจากลงนามนะคะ สหรัฐและญี่ปุ่นนั้นมีแผนที่จะดำเนินมาตรการหนุนทางการเงิน แก่โครงการที่ได้รับการคัดเลือก เพื่อมาผลิตสินค้าสำเร็จรูปสำหรับส่งมอบให้กับผู้ซื้อในสหรัฐและญี่ปุ่น รวมถึงประเทศพันธมิตรที่มีแนวคิดสอดคล้องกันด้วยค่ะ สำหรับข้อตกลงครั้งนี้ระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นนะคะ เกิดขึ้นต่อเนื่องค่ะ หลังจากมีการดีลระหว่างสหรัฐและออสเตรเลียเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ภายใต้เป้าหมายเดียวกันเลยค่ะ ก็คือการเพิ่มความมั่นคง การเข้าถึงแร่หายาก และแร่ธาตุสำคัญของสหรัฐ หลังจากที่จีนนั้นประกาศจำกัดการส่งออกแร่หายากตั้งแต่ช่วงเมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ในสัปดาห์เดียวกันนะคะ สหรัฐนั้นยังมีการลงนามข้อตกลงเรื่องของแร่หายากกับทั้งมาเลเซียและประเทศไทยค่ะ เพื่อขยายเครือข่ายพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าในอาเซียนนั่นเองค่ะ แร่หายากหรือว่าจะหาไม่ยากอีกต่อไปแล้วนะคะ จับตาดูกันค่ะว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปทั้งโลกใบนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะล่าสุดค่ะ หลังจากที่ผู้นำของสหรัฐและจีนนะคะ ประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้เจอหน้ากันครั้งแรกในรอบ หก ปีที่เกาหลีใต้ค่ะ ปรากฏว่าทั้งคู่เองก็ตกลงนะคะ ที่จะลดภาษีแล้วก็ชะลอเรื่องของการเข้มงวดการส่งออกแร่หายากลงไปแล้วนั่นเองค่ะ